เวลาที่คุณเหนื่อย เวลาที่คุณท้อ คุณลองถือแก้วน้ำแก้วเนี้ย เดินวนไปกลับสักสี่ห้ารอบ โดยที่อย่าให้น้ำในแก้วเนี้ยหกออก หกออกครับ นะครับ ไม่ให้น้ำในแก้วหกออกนะครับ ยังไงเหรอ ก็คือเราโฟกัสตรงเนี้ย โฟกัสหน้าที่ของเรา อันนี้คือหน้าที่ของเรา ทำยังไงก็ได้อย่าให้น้ำหก หน้าที่ของเราคือทำอย่าให้น้ำหก ไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้าง สิ่งรอบข้างคืออะไร เหนื่อย ท้อแท้ สิ้นหวังต่างๆ ที่อยู่ข้างๆ เราเนี่ย เรามองไม่เห็นเลยซ้ำเลย ไม่ได้คิดถึงสิ่งรอบข้างเลย เพราะเราโฟกัสแต่น้ำในแก้ว อย่าให้หก น้ำในแก้วคือหน้าที่และภาระของเรานะครับ การงานการเงินของเราคือน้ำในแก้ว เราโฟกัสตรงนี้ ไม่ต้องโฟกัสสิ่งอื่น ไม่ต้องมาโฟกัสผู้คนรอบข้างที่จะรักเราไม่รักเรา อะไรช่างแม่งของตรงนั้นไปก่อนเลยนะครับ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจนะผม อันนี้คือแบบว่า ข้อคิดง่ายๆ นะ ข้อคิดง่ายๆ นะ ข้อคิดง่ายๆ นะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับทุกคน โฟกัสแต่สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ อย่าไปโฟกัสนอกกรอบ โฟกัสแค่น้ำในแก้ว โฟกัสแค่สิ่งที่คุณทำให้ดีที่สุด ที่เหลือช่างมัน สู้ๆ ผมทุกคน โยโย่